บริการที่คุ้มครองครอบคลุมบริการที่จำเป็นต่อสุขภาพและการดำรงชีวิต ฮู้บ่ว่าผู้มีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือบัตรทอง สามารถเข้าถึงบริการที่คุ้มครองครอบคลุมบริการที่จำเป็นต่อสุขภาพและการดำรงชีวิต บ่ว่าสิเป็นการเสริมสร้างสุขภาพ การป้องกันและการตรวจวินิจฉัยโรค การบำบัดและการบริการทางการแพทย์ และยังสามารถเข้าถึงยา เวชภัณฑ์ อวัยวะเทียม และอุปกรณ์ทางการแพทย์ ตลอดจนการกินอยู่ในสถานบริการได้นำ สำหรับผู้หญิงก็มีบริการการตรวจและรับฝากครรภ์ การทำคลอด การบริบาลทารกแรกเกิด นอกจากนี้ยังมีบริการรถพยาบาล หรือซอยบริการพาหนะรับส่งผู้ป่วย ตลอดจนบริการด้านการฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายและจิตใจ และยังเข้ารับบริการสาธารณสุขด้านการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือกตามกฎหมายว่าด้วยการประกอบโรคศิลปะได้อีกนำ สำหรับผู้ติดยาและสารเสพติด ยังสามารถเข้ารับการบำบัดรักษาและฟื้นฟู ยกเว้นการดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยยาเสพติด ที่มีกำหนดเกี่ยวกับการให้บริการบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด หรือหากประสบอุบัติเหตุ หรือประสบภัยจากรถ ก็เข้ารับบริการสาธารณสุขได้นำ ยกเว้นการดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ และยังสามารถเข้ารับบริการอื่นๆ ที่คณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสิกำหนดเพิ่มเติมในอนาคตได้อีกนำ ยกเว้นการบริการเพื่อความสวยงามโดยบ่มีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์ การตรวจวินิจฉัยและการรักษาที่เกินความจำเป็นจากข้อบ่งชี้ทางการแพทย์ การรักษาที่อยู่ระหว่างการค้นคว้าทดลอง การปลูกถ่ายอวัยวะ และการบริการทางการแพทย์ และการบริการทางการแพทย์อื่นๆ ที่ยังบ่มีในประกาศคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ซึ่งบริการเหล่านี้เป็นการบริการที่บ่ครอบคลุม และบ่สามารถเบิกได้ สอบถามเพิ่มเติม โทร สายด่วน สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือ สปสช. 1330 ตลอด 24 ชั่วโมง ฟรี เพราะสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ คือ สิทธิ์เพื่อคนไทยตั้งแต่แรกเกิด และตลอดช่วงชีวิต ให้มีคุณภาพและทั่วถึง